รอนนี่โอซิแวนกลับมาอีกครั้ง หลังจากที่เขาห่างหายจากการแข่งขันไปหลายรายการ เขาลงแข่งขันในศึก International Championship 2024 ที่ประเทศจีน และเขากลับมาพร้อมฟอร์มการแทงมือขวาแบบเต็มระบบ เริ่มจากในรอบ 128 คน รอนนี่ต้องมาพบกับมิงสระบุรี นักสนุกเกอร์หญิงอันดับหนึ่งของโลก และเขาก็สามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 6-3 เฟรม ต่อมาในรอบ 64 คน เป็นการพบกันอีกครั้ง ระหว่างรอนนี่กับเหอกัวเชียง ที่เคยเขี่ยรอนนี่ตกรอบมาในรายการ English Open 2024 แต่ในรอบนี้ รอนนี่มากับความร้อนแรง เดินเสียบเป็นลูกชิ้น เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 6-2 เฟรม และในรอบ 32 คนสุดท้าย รอนนี่ต้องมาพบกับนักสนุกเกอร์อันดับที่ 26 จากจีน อย่างผังจุนชู แม้ผังจุนชูจะขึ้นนำไปก่อน 4-2 เฟรม แต่รอนนี่ก็แสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้เขียวง่ายๆขนาดนั้น ไล่ตามตีเสมอมาเป็น 4-4 เฟรม ผังจุนชูไม่ปล่อยให้รอนนี่มีโอกาสไปมากกว่านี้ เขาลงมือสยบรอนนี่อย่างอยู่หมัด กระหน่ำแทงด้วยพายุการเข้าเบรกที่แทบไม่ให้เดอะร็อกเก็ตได้ลุกออกมาจากที่นั่ง ด้วยการแทง century break ถึง 2 เฟรมติด shutdown เดอะร็อกเก็ตไปด้วยสกอร์ 6-4 เฟรม แม้รอนนี่จะตกรอบไปในรายการนี้ แต่นี่ก็เป็นสัญญาณบอกให้แฟนคลับรู้ว่าเขายังไม่หายไปไหน และยังรอคอยเวลาที่จะกลับมาผงาดบนเวทีสนุกเกอร์อีกครั้ง แล้วเพื่อนๆคิดว่าใครจะสามารถคว้าแชมป์ในรายการ International Championship 2024 นี้ไปได้ ลองคอมเมนต์บอกเราที่ด้านล่างสิครับ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องสนุกเกอร์มันๆแบบนี้ ที่นี่ที่เดียวหนึ่ง